ดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาเรียนหนังสือกันนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 29 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะลูกมาเรียนเล่มคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนบางคนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือมานะคะ เปิดหน้า 12 กับหน้า 13 นะคะ วันนี้มีตัวเลขนะคะรูปภาพเหมือนเดิม แต่ครูเพนให้มารู้จักตัวเลขก่อนนะคะ อย่างแรกเลข 1เลข 4เลข 3เลข 2เลข 0นะคะ บางคนจำไม่ได้ครูเพนก็มีสัญลักษณ์ให้ท่องนะคะ เลข 1เสาธง เลข 4ตั้งฉาก เลข 3สองหยัก เลข 2คอเป็ด เลข 0ไข่ไก่ มาดูหน้าต่อไปนะคะ เลข 5ก้นอ้วน เลข 8ฝาแฝด เลข 7หิวข้าว เลข 9ม้วนหัวข้างบน เลข 6ม้วนหัวข้างล่างนะคะ มาดูคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนระบายสีภาพตามจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ตัวแรกคือเลข 1นะคะ เลข 1ก็มี 1 ภาพนักเรียนใช้สีนะลูก ใช้สีขีดเลยนะคะ นักเรียนมีสีที่ครูเพนแจกไปแล้วใช่ไหมคะ เลข 1ก็ขีด 1 ตัวนะคะ เลข 1ขีด 1 ตัว ต่อมาเลข 4เลข 4ตั้งฉาก เลข 4ก็ต้องขีดลูกไก่ 4 ตัวนะคะ นักเรียนใช้สีขีดก่อนนะ นับก่อนนะคะ นับ 1 2 3 4ทบทวนอีกเที่ยวนะคะ 1 2 3 4เรามาเปลี่ยนสีกันนะลูก เลข 3 2หยักนะคะขีดฮิปโปทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 1 2 3ทวนอีกเที่ยวนะ 1 2 3 ต่อมานะคะ ไก่นะคะลูกมีเลข 2เลข 2คอเป็ดเราขีดไก่ 2 ตัวนะคะ นักเรียนใช้สีขีดก่อนนะลูก 1 2นะคะตัวมาตัวสุดท้ายคือเลข 0จะเลข 0ทำไมไม่ระบายสีนะคะ ทีนี้มาดูตรงม้าก่อน ม้าขีดได้1ตัว นักเรียนก็จะระบายสีเข้มๆระบายม้า1ตัวนะคะ ระบาย1ตัวระบายเข้มๆอย่าออกนอกเส้นนะคะลูกนะคะ เลข1ก็ระบาย1ตัว ต่อมาเลข4เลข4ก็ระบาย4ลูกไก่4ตัวนะคะ ระบายเข้มๆแบบนี้นะคะ นะคะ หน้าแรกก็มีเลข 1 นะคะ นักเรียนระบายต่อให้เสร็จนะคะ เป็นมาทบทวนตัวเลข เลข 1 เลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 0 เลขนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วมาดูหน้านี้ หน้านี้เลข 5 เลข 5 ก้นอ้วนแล้วนะคะ ใช้สีเหมือนเดิมเลย มาขีดนะคะ เลข 5 ก็ขีด 5 ลูกเลยนะคะ นักเรียนนับด้วยนะคะ พร้อมครูเพน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อมาเลขต่อไปคือเลข 8 เลข 8 ฝาแฝดนะคะ ขีดกล้วย 8 ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทวนอีกเที่ยวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปรูปส้มนะคะ มีเลข 7 เลข 7 หิวข้าวแล้วนะคะ จำสัญลักษณ์ไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปรูปสับปะรดนะคะลูก เลข 9 ม้วนหัวข้างบนนะคะ นับขีดไป 9 ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปนะคะ เลข 6 ม้วนหัวข้างล่าง นักเรียนใช้สีเหมือนเดิมเลย ขีดลูกมะม่วงไป 6 ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หลังจากนักเรียนขีดเสร็จแล้วระบายเสร็จแล้วนักเรียนทบทวนด้วยนะลูก เลข 1 ระบาย 1 ตัว เลข 4 ระบายนะคะ นับพร้อมกันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเลข 3 นะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเลข 2 หนึ่ง สอง เลข 0 ระบายไหมคะ ไม่ระบายนะคะ ต่อไปเลข 5 ก้นอ้วนนะคะ ขีด 5 ลูกนะคะ เลข 5 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเลข 8 นะคะ นับด้วยพร้อมครูเพนหรือยังคะ พร้อมนะคะ ช่วยกันนับพร้อมครูเพนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเลข 7 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปเลข 9 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเลข 6 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนทบทวนด้วยทุกครั้งนะคะ นักเรียนคนใดทำการบ้านและส่งคลิปครูเพนด้วยนะคะ